けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยกับว้า บาคุซันประกายแสง NuTTy นะฮะ ชุดมาเฟียสุดหล่อเท่นะ โอ้โห ชุดสูทกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ โอ้โห นี่อยู่ ไอ ดี พี่บัสนะฮะ วันนี้ผมจะทำการรีวิวคอบาคุซันเลเวลสิบครับ อ่า คอบาคุซันเลเวลสิบนี่ฮะ คอบาคุซันเลเวลสิบนะครับ ระดับต้นนะฮะ ขนาดเริ่มต่อสู้จะได้รับพลังงาน สาม จุด ทุกรอบจะได้โบนัสเพิ่มอีก หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็ระดับสูงนะฮะ ใช้ทุกสายนะครับ ในรอบแรกความเร็วของทั้งทีมจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มอบ damage ulti ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครฝ่ายตัวเองฮะ เพราะฉะนั้นต้อง one turn kill นะครับ ถึงจะเหมาะกับสำ- สำหรับบาคุซันเลเวลสิบนะฮะ ซึ่งผมจะ buff ให้ เด็กดอกของเรานะฮะ ทำการชิบะบอมนะฮะ จะดูว่าแรงขนาดไหน แล้วก็ buff ความเร็วด้วยโซนิกฮะ เมื่อใดก็ตามที่โซนิกพี่บัสช้ากว่าคนอื่น เอาคอบาคุซันเลเวลสิบไปเล่นได้ฮะ แต่ว่าต้องมั่นใจว่า จักรพรรดิเด็กบึ้มทีเดียวตายหมดนะฮะ แล้วก็ buff ด้วยโกลิบาสฮะ โกลิบาสเพิ่มพลังโจมตีฮะ ก็จะเป็นโกลิบาสเปิดก่อนแล้วก็ตามด้วย เด็กนะฮะ ระเบิดไปเลย โอเค ไป ไปรับชมกันครับ ผมจัดทีมไว้แล้วนะ ทีมที่ผมจะรับแรงกระแทกวันนี้ก็คือ สามตัวหน้าเป็น ตัวมีไม่ย่อท้อนะฮะ แล้วก็สามตัวหลังก็เป็นคอเกโรนะ อ่ะ ลองดู อันนี้ผมลอง ลอง damage ก่อนนะ ลอง damage ก่อน เดี๋ยวเรื่องความเร็วอย่าไปวัดกันลุงนะฮะ โอเค มา มาถึงครับ เห็นไหมฮะ ตอนแรกโซนิกความเร็วระดับที่หนึ่งนะฮะ แต่ว่าด้วยคอบาคุซันเลเวลสิบครับ ทำให้ buff ความเร็วขึ้นมา ทำให้แถวแรกสุดบนสุดได้เปิดก่อนนะฮะ ก็ไปครับ ลมหายใจกดมาก่อน คือ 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 แล้วก็ที่ผมเอาไม่ย่อท้อมาข้างหน้าเขาว่า นี่ฮะ มันมีหมาไล่ตีเนี่ยฮะ หมาชิบะของพี่บัสไล่ตีแรงนะฮะ และนี่ฮะ รีเลือดขึ้นมาทำให้เลือดฝั่งทีมของผมอะเลือดเยอะ แล้วจะมาทดสอบ damage ของชิบะบอมกันครับ มาครับชิบะบอมจังหวะนี้ครับ บึ้มมา ที่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยล้านฮะ หนึ่งร้อยล้าน จัดไปฮะ หนึ่งร้อยล้าน แต่ผมเคยทำให้พี่บัสได้ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าล้านนะ เออ หนึ่ง หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านวะ เออ ประมาณนั้นแหละ แต่นี่ฮะ ทำให้ ได้เปิดก่อนนะฮะ ด้วยคอบาคุซันเลเวลสิบ แล้วก็ ulti ก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวเชียวนะฮะ buff ด้วยเกนจิไลนิ่งด้วยฮะ นี่ฮะ ก็ชนะไป โอเค มา ต่อไปลองกับลุงฮะ ลองกับลุง ซึ่งลุงยังไม่เอาจักรพรรดิเด็กเข้าทีมตรงนี้นะ แต่ว่าผมก็จะลองให้ทุกคนดูครับ <laughs> ไปครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ความไวพี่บัสก็เร็วกว่าลุงนะฮะ แต่สมมุติ สมมุติว่าความไวพี่บัสช้ากว่า ก็จะ buff ความเร็วขึ้นมาอย่างนี้ ปุ๊บ เป็นโกลิบัสเปิดก่อนครับ เปิดไปเลยครับ จังหวะแรกครับ ลมหายใจกดไป แล้วก็ชิบะก็ไล่ตีครับ ปึ๊บ ไล่ตี ปึ๊บ มาครับ มาดูกัน ว่าชิบะบอมของพี่บัสจะแรงขนาดไหน ใส่ลุงไปครับ ปึ้มมาจังหวะนี้ หกสิบเจ็ด ล้านฮะแถวหลังลงไปนอนเรียบร้อยหมดเลยฮะโอ้แรงจัดๆเลยฮะ นี่คือทะลุโล่ปู่บอมเลยนะฮะ แล้วก็นี่ฮะฝังสีเงาปึ๊บ ใส่อัศวินขับเคลื่อนนี่สมมุติสมมุติความเร็วน้อยกว่านี่มันจะได้เปิดก่อนหมดเลยอย่างนี้เลยนะแล้วชิบะก็ไล่ตีคือมันมันดีมากๆสำหรับตอนที่จักรพรรดิเด็กมานั่นเองนะฮะเพราะว่าจักรพรรดิเด็กมา damage มันแรงอยู่แล้วเออ damage มันแรงอยู่แล้วแล้วก็ถ้าความเร็วช้ากว่าก็จัดไปฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นตรงที่แทนซุยริวก็จะเป็นในนี้นะบักเป็นเป็น Goketsu ครับเป็น Goketsu ไว้ buff โล่อะไรให้นะฮะ แล้วก็บางคนก็จะเปลี่ยนเกนจิไลนิ่งแต่ว่าเอาเกนจิไลนิ่งมาดีกว่าครับบางคนเขาเอาเกนจิไลนิ่งเปลี่ยนมาเป็น Hellfire Flame นะฮะเพื่อให้โล่มันหนาขึ้นนั่นเองนะฮะ อ่ะลองดูรับแรงกระแทกไหวไหมปึ๊บแต่มันมีโล่โซนิกอยู่อ่ะแต่โกลิบาตายไปนะฮะนี่ฮะก็ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวไปทดสอบ กับอีกคนนึงแล้วกัน ไลเกอร์เขาจัดทีมไปไหมไม่ทีมไก่นะอ่ะลองดูลองดูแรงขนาดไหนทีมไก่ไลเกอร์นะ กลัวโกลิบัสตีไปก่อนแล้วมันจะตายดิเอองั้นตีธรรมดาใส่ใส่กาโร่แล้วกัน ตีธรรมดาใส่กาโร่ จึ๊ก ติดกัดก่อนโอเคชิบะไล่ตีติดไม่ย่อท้อนั่นแหละที่ต้องการมาครับระเบิดชิบะบอมครับจังหวะนี้
僕塾あるから帰っていいかな。
ไปครับมีดบูมเท่าไหร่ร้อยสามสิบสองล้านฮะเรียบร้อยฮะแล้วชิบะไล่ตีเป๊ะเป๊ะแล้วก็ระเบิดบุ้มเรียบร้อยฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ส่วน การดวล real time ที่ผมทำให้พี่บัสนะฮะก็ตอนนี้ไปไปดูแต้มกัน แต้มตอนนี้ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเออแล้วเดี๋ยวผมมาทำคลิปเฉลยกันตามสัญญานะฮะว่า สองพันแปดร้อย เมื่อไหร่เดี๋ยว ลงคลิป real time ให้ดูกันเล่นกันสดๆให้ดูเลยว่า ผมเล่นยังไงถึง ชนะนะครับ <laughs> บางทีก็ตื่นเต้นแล้วก็เลือกตัวผิดเนอะแต่ว่าตอนนี้มี pattern ในหัวแล้ว pattern ในหัวค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะดีเลยเพราะว่ามีคอบาคุซันเลเวลสิบเนี่ยแหละฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
俺様のアシッドブレスで溶けてなくなるがいい。
僕塾あるから帰っていいかな。
僕塾あるから帰っていいかな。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 